ยกระดับและฟื้นฟู SME ไปกับ DIPROM CARE วันนี้กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม หรือ DIPROM ได้นำแนวทางการส่งเสริมผู้ประกอบการ และภาคธุรกิจอุตสาหกรรมมาฝาก เพื่อปรับและเตรียมสู่การเป็น องค์กรนำวิสาหกิจและอุตสาหกรรมไทย สู่ความเข้มแข็งและเป็นสากล ภายใต้นโยบาย DIPROM CARE ซึ่งมี สี่ องค์ประกอบหลัก นั่นคือ C เท่ากับ Customization Care ตรงประเด็น ผ่านการนำระบบการตรวจธุรกิจ iBusiness Checkup iShindan มาใช้วิเคราะห์ปัญหาในการประกอบการอย่างตรงประเด็น เชื่อมโยงฐานข้อมูลจากระบบ iIndustry และ iSingle Form เพื่อวิเคราะห์เศรษฐกิจอุตสาหกรรมเชิงพื้นที่ชุมชน เพิ่มความหลากหลายของมิติบริการให้สามารถกำหนดมาตรการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม A เท่ากับ Accessibility Care ทุกการเข้าถึง DIPROM จะปรับกลไกภายในหน่วยงาน สร้างระบบ Ecosystem เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถใช้บริการได้ทุกที่ ทุกเวลา ผ่านระบบออนไลน์ รวมถึงยกระดับศักยภาพการให้บริการของหน่วยงานในภูมิภาค ให้เกิดความรวดเร็ว และเป็น one stop service สำหรับผู้ประกอบการในทุกพื้นที่ R เท่ากับ Reformation Care ทุกการเปลี่ยนแปลง ด้วยการปฏิรูปโครงการในทุกองค์ประกอบให้DIPROM ปรับเปลี่ยนรูปแบบโครงการและกิจกรรมให้เหมาะสมกับยุค Next Normal E เท่ากับ Engagement Care เครือข่ายและพันธมิตร DIPROM จะสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งในเชิงพื้นที่ ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น หรือสถาบันที่มีลักษณะคล้ายกัน รวมถึงหน่วยงานระหว่างประเทศ เพื่อแลกเปลี่ยน พัฒนา และแบ่งปันรูปแบบการส่งเสริมธุรกิจ รวมถึงเผยแพร่ และขยายผลการดำเนินงานไปในหน่วยงานอื่น ทั้งหมดนี้เมื่อนำมารวมกันจึงกลายเป็น DIPROM CARE ที่จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยน และส่งเสริมการพัฒนาผู้ประกอบการ ให้ตอบโจทย์ความต้องการในทุกมิติ และสอดรับกับบริบททั้งในเชิงเศรษฐกิจและสังคม ให้เหมาะสมกับยุคของ Next Normal DIPROM พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยให้มีความก้าวหน้า เข้มแข็ง และยั่งยืน DIPROM CARE เพราะเราแคร์